สวัสดีตอน 6 โมงเช้าจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้หน้าหนาวมันจะเกิดนะจ๊ะ ออกดอก เริ่มแก่แล้วก็มี กำลังออกใหม่ก็มีจ้ะ หน้าหนาวใกล้จะเข้ามาแล้ว เย็นๆ แล้วเด้อจ้ะนี่ คนก็ลุกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ นึ่งข้าวใส่บาตร เมื่อวานฝนก็ตกจ้ะ พายุเข้าเนาะ แต่ว่าก็บ่ตกแฮงดอกจ้ะ ตกพอต้นไม้งาม มีตกริน เปิดร้านรับทรัพย์ โอ้ ดอกไม้กำลังเป็น ตัดดู๋เลยบ่ค่อยเป็นดอกจ้ะ มันใหญ่เร็วเนาะ มันใกล้บ้าน ตอนแรกซื้อมาปลูกกะว่าให้มันบังแดดจ้ะ ก็บังอีหลี งามอยู่ อันนี้ต้นมะเขือคืน แซ่บๆ เลยจ้ะ มันบ่หยาบนะ บ่เหนียว มันกรอบ แล้วก็บ่หืนหลาย อันนี้ต้นอะโวคาโด กำลังใหญ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังจักเทื่อนะจ๊ะ มันขึ้น มันเกิดตามธรรมชาติ แต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่เร็วอยู่ ผักสวนครัวเล็กๆ บ่ทันได้ปลูกอิหยังหลาย เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ล่ะ ปลูกไว้ไก่ก็เข้ามาเคลียร์ ขนาดล้อมไว้อย่างดีเด้อจ้ะ เอาด่างล้อมไว้ นี่เป็นฮั้วกั้น กั้นบ่ให้ไก่มาแถวหน้าบ้าน แต่ว่ามันก็เก่งเก่ง มันบินขึ้นมาแหมจ้ะ บินออกมา ต้นพริกจ้ะ พริกใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ นี่แหมจ้ะ ได้เฮ็ดจั่งซี้ไว้ ซั้นไก่ก็จิก ได้กินอยู่ ปลูกพอได้กิน หุ่งก็บ่เป็นหมาก สามสี่หน่วยนึง แต่ว่าทีแรกว่ามันสิตายแล้วเด้จ้ะ มันก็ยังยั่งขึ้นมาอีกอยู่ ตอนแรกบ่มีใบแล้ว ค่ะ ไปเบิ่งทางหน้าบ้าน จักหน่อยพระก็มาแล้วจ้ะ ลมวีวีแล้วจ้ะ ลม เริ่มลม จ้า เอาบรรยากาศอันเช้าๆ ตอนเช้าๆ เนาะ มาให้เบิ่งจ้ะ ฝากติดตามรับชมรับเบิ่งแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า